ครับ Swordtail นะครับ Blood Red นะครับ short body นะฮะ แล้วก็ red eye นะครับ ตาแดงนะครับ นะครับ set habitat ให้เขา นะฮะ ตู้แบบธรรมชาติเลยไม่ได้ขัดเลยนะฮะ ดูตัวผู้ ผู้เมียเลยนะครับ ตัวผู้ก็จะเป็นหางดาบและ swordtail แดงเข้มนะครับ ตาแดง นะฮะตู้อาจจะเบลอหน่อยนะ เพราะเน้นธรรมชาติเลยฮะ อ่ะไม่อยากไปรบกวนเขามากนะครับ Swordtail นะครับ short body ตาแดงนะครับ น่ารักนะฮะ สวยๆ ดู habitat นี่นะฮะ ออกพร้อมไม่พร้อมเป็นคู่เลยนะครับ จับเป็นคู่ๆนะครับ ท้องป่องนะฮะ habitat อ่ะ ด้านนี้ก็มีนะครับนี่ ด้านนี้เลย set habitat ใหม่นะครับ รอพร้อมลงนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ